ฮ่า ในที่สุดก็ได้ล้างแค้นแล้ว นี่ลูกแอบทำอะไรอีกแล้วนะฮะ นั่นอะไรน่ะ ลูกดูอนิเมะอยู่ใช่ไหมนะฮะ
เดี๋ยวพ่อฟังผมก่อนนี่ไม่ใช่อนิเมะพ่อมันไม่ใช่อนิเมะ
นั่นไง สงสัยพ่อต้องสั่งสอนแกแล้วล่ะ
ไม่รอบนี้ผมขอละรอบนี้ผมขอละนะผมขอละเอาเชี่ยละเอา
ห้ามมีอนิเมะ ที่โรงเรียนเป็นไงบ้างไอ้ลูกชาย อ๋อ ผมก็ได้กินข้าวกับวันแล้วก็เรียนคณิตศาสตร์เลขฐานสองนะพ่อนะ เออ ลูกเรียนคณิตได้ดีสินะ ใช่ผมทำได้ดีมากแล้วมันก็ง่ายมากเลยพ่อ ก็ดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะ แล้วไอ้ลูกชายลูกมีแฟนหรือยังล่ะ อันที่จริงแล้วผมก็มีนะพ่อขอดูหน่อยได้ไหมอ๋อพ่อจะดูรูปของเธอใช่ไหมพ่อ
อ่าฮะ
เออเธอน่ารักและดูดีมากเลยพ่อ แล้วก็เธอก็สวยด้วยนะนี่ครับพ่อนี่เอาไปเลยพ่อ
โอ้ไหนดูสิ
โอ้ขอบใจมากลูก พ่อวางส้มทำไมพ่อ พ่อจะไม่เห็นนะถ้าพ่อถอดแว่นน่ะ พ่อทำอะไร พ่อเดี๋ยว
ไม่
ไอ้ลูกชายแกเรียนอยู่ใช่ไหมนะฮะ ใช่แล้วครับพ่อผมก็เรียนตลอดแต่พ่อนะ ใช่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 นี่เรียนอยู่จริงๆเหรอฮะ ในที่สุดก็ได้อ่านหนังสือคนเดียวสักที ไอ้ลูกชาย
อะไรอีกเนี่ยพ่อ
แกอ่านอะไรอยู่นะฮะ
ก็อ่านไบเบิลอยู่ไง
ไบเบิลเหรอ
ใช่
ไหนเอามาดูหน่อยสิโอ้พระเจ้าพ่อช่วยปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวบ้างสักพักได้ไหมเนี่ย ลูกพูดถูกเนี่ย
ก็ใช่ไง
มันคือไบเบิล
ก็ใช่ไง
พ่อขอโทษลูก
ใช่พ่อควรจะขอโทษนะ
โอ้พระเจ้าเอ้ย เดี๋ยวนะ ขอดูใหม่อีกทีสิ
โอ้พ่ออะไรอีกเนี่ย
โอ้ไม่โอ้ไม่นะ
แล้วนี่คืออะไร
ไม่ เดี๋ยวไม่พ่อนั่นหนังสือผมพ่ออย่า ไอ้ลูกชายโอ้เชี่ยพ่อมาลองคิดดูแล้วนะว่าอนิเมะก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ พ่อได้รับข้อความที่ผมส่งไปแล้วใช่ไหมน่ะก็ใช่ไงล่ะแล้วลูกดูเรื่องอะไรอยู่เนี่ยฮะ มันชื่อเรื่องว่าเฟดนะพ่อโอ้ผู้หญิงคนขวานี่ใครกันเนี่ยฮะ คือเขาเป็นผู้ชายนะพ่อ ลุงหมายความว่าไงนะคือเขาไม่ใช่ผู้หญิงนะพ่อ ไอ้ลูกชาย นี่มันกับดักเฮ้ยเดี๋ยวพ่อฟังผมก่อนเดี๋ยว พ่อผมขอ Deagle คืนผมขอ Deagle คืนนะ
3
เดี๋ยว
2 มา
ไม่ พ่อผมหิวอ่ะเปิดตู้เย็นดูสิลูก มันไม่มีอาหารพ่อแล้วลูกอยากกินอะไรเหรอฮะเราไปแมคโดนัลด์กันไหมอะพ่อ ฮะอะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวฟังก่อนพ่อฟังก่อนเดี๋ยวเฮ้ เขามีไก่นักเก็ตนะ
โอ้งั้นไปกันเลย
ได้เวลาไปแมคโดนัลด์แล้ว
เดี๋ยวพ่อขับเอง โอเคพ่อพร้อมแล้วใช่ไหมพ่อแล้วพ่อจะขับไอ้สิ่งนี้ยังไงเนี่ย คือพ่อไม่รู้ที่จะขับยังไงทำไมไม่เอาม้าไปเล่า มันใช้เครื่องยนต์นะพ่อแล้วทำไมมันต้องมีเครื่องยนต์ด้วยล่ะฮะ
มันก็มันเหมือน200 ปีที่แล้วแหละพ่อนะ
โอเคนั่นไปเลย อย่าจับไอ้สัตว์ เรามาถึงสักที
ทำไมพ่อถึงไม่รู้ว่ามันขับยังไงแล้วพ่อเกือบฆ่าพวกเรานะ
แต่ก็มาถึงแล้วนี่ไง
โอเคนั้นไปเอานักเก็ตไก่กันพ่อทำรถผมเสีย
พวกเราจะเดินกลับ
พ่อทำรถผมเสีย
พวกเราจะเดินกลับ
พ่อทำรถผมเสีย
พวกเราจะเดินกลับโอเคไหมไหนพ่อขอดูนักเก็ตหน่อยดิโอ้ขอบใจมากลูก
โอเคครับพ่อเอาไปเลยครับพ่อ มา
โอ้ว้าวช่างเป็นฤดูหิมะที่ดูสวยงามเลยขนาดนี้เนี่ย
พ่อไปทำอะไรตรงนั้นนะพ่อทำอะไรตรงนี้เนี่ย
สวัสดีตอนเย็น
สวัสดีตอนเย็นครับ
พ่ออยากเลี้ยงสัตว์
คือพ่อเพิ่งฆ่ามันไปนะพ่อ
พ่อไม่สนพ่ออยากเลี้ยงสัตว์
แล้วสัตว์แบบไหนที่พ่ออยากได้ล่ะ
แมวไง
ก็เลือกมาสิพ่อ
ผู้หญิง
ฮะเดี๋ยวไม่ พ่อแน่ใจเหรอแล้วทำไมพ่อต้องการผู้หญิง
ใช่ เพราะว่ามันน่าสนใจไง
โอเคก็ได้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 ครับก็ได้ก็ได้
ไปหามา
โอ้นี่มันวันอะไรวะเนี่ยโอ้โหพ่อมาทำอะไรในห้องผมเนี่ย
แมวพ่ออยู่ไหน
ฮะ
แมวของพ่ออยู่ไหนเหมือนมันจะผ่านมา30 นาทีแล้วเนี่ย
30 นาทีเหรอ ผมคิดว่ามันผ่านมาเป็น
มันอยู่ไหน
คือผมไม่รู้ว่าพ่อต้องการแมวแบบไหนไงพ่อฮะ
มานี่ลูกมา
ก็ได้ก็ได้โอเคโอเคก็ได้
พ่อจะเอาให้ดู
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อมาตรงนี้ตอนไหนเนี่ย โอเคแมวแบบไหนที่พ่อต้องการกันแน่ครับ ก็นี่ไง อ๋อยังจะมามองหน้าอีก พ่อคุยอยู่เหรอ
ไม่ได้คุยกับใคร
นั่นแฟนพ่อหรือเปล่า
ไม่
โอ้นั่นลิซาเบธใช่ไหมนะพ่อ นั่นลิซาเบธจริงๆด้วยนะ
พูดอย่างนี้ที่หาเรื่องกันไอ้ลูกชายฮะ
โอ้เชียเวลา
แกคิดว่าแกจะไปไหนฮะ
โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ โอ้ยเวนกุญแจอยู่ไหนวะกุญแจอยู่ไหนกุญแจไหน โอ้เชียแล้วไง
เนียนเลยนะมึงไงฮะ อยู่เน่โว้ย
โอ้เชี่ย
กี้แกพูดว่าอะไรนะฮะไอ้ลูกชายฮะ
พ่อปล่อยผมไปพ่ออย่ายุ่งกับผมอย่ายุ่งกับผมผมขอละปล่อยผมไปเถอะ
เมื่อกี้แกพูดว่าอะไร ฮะ พูดว่าอะไรฮะ